สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับวัยรุ่นขายปุ๋ยนะคะ ลุยสวนเที่ยวชมสวนปาล์มน้ำมันกันค่ะ วันนี้นะคะน้องนุชก็จะมาบอกแนวทางในการแก้ปัญหานะคะ ว่าทำไมปาล์มน้ำมันของเราถึงมีแต่ดอกตัวผู้นะคะ ชาวสวนปาล์มน้ำมันนะคะ มักพบกับปัญหาที่ทำให้ต้นปาล์มน้ำมันของเราออกดอกผู้กันเยอะมากเลยใช่ไหมคะ แต่ก่อนอื่นนะเราต้องทำความเข้าใจในเรื่องของการสร้างดอกของต้นปาล์มน้ำมันก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกตัวผู้หรือดอกตัวเมียนะคะ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับในช่วงของปาล์มน้ำมันที่มีความอุดมสมบูรณ์ หรือว่าในช่วงที่เรากำหนดเพศนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงของ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง เดือนก่อนดอกบานค่ะ ถ้าเกิดในช่วงตาดอกนะคะ ได้รับสารอาหารแบบเต็มอิ่มเพียงพอนะคะ มันจะทำให้เกิดเป็นดอกตัวเมียค่ะ แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเกิดว่าต้นปาล์มน้ำมันของเราอดอยากปากแห้ง ขาดแสง ขาดน้ำ ขาดปุ๋ย หรือว่าเจอสภาวะแห้งแล้งจัดนะคะ จะทำให้ต้นปาล์มของเรานะคะ ออกดอกเป็นตัวผู้ได้ค่ะ ข้อควรจำในสวนปาล์มน้ำมันมีดังนี้นะคะ หนึ่ง การให้ปุ๋ยและน้ำกับสวนปาล์มน้ำมันอย่างต่อเนื่องเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของปาล์มน้ำมันเองค่ะ การให้น้ำหรือว่าการใส่ปุ๋ยนะคะ มันจะแสดงให้เห็นภายใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าค่ะ แนวทางแก้ไขนะคะ ก็คือเจ้าของสวนนะคะ สมควรที่จะดูแลอย่างต่อเนื่องให้ต้นปาล์มของเรามีความอุดมสมบูรณ์นะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่ทลายเยอะๆนะคะ เราสามารถที่จะใช้ปุ๋ยในปริมาณที่มากนะคะ เพื่อไปหล่อเลี้ยงในทลายของเราให้ใหญ่มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องนุกขอจบการนำเสนอเรื่องปาล์มน้ำมันที่มีแต่ดอกตัวผู้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ